สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวบ้านดุงพาเข้าป่าจ้า มื้อนี้บ่ได้เอากล้องถ่ายรูปมา <laughs> เอ้ย ขาตั้งกล้องมาเด้อจ้า มาจ้า มาเก็บเห็ดกับสาวบ้านดุง สวัสดีจ้า สาวบ้านดุงพามาเข้าป่าจ้า ดอกแรกแหกหมานจ้า ดีใจหลายจ้า เห็ดกำลังเกิดจ้า นี่จ้า บอกค่อยๆ จ้า เดี๋ยวคนสิได้ยินจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่ง แล้วก็พุ้น พุ้นนะจ้า ดอกหนึ่ง ดอกน้อยกำลังขึ้นหลายอยู่จ้า นี่จ้า ดอกนี่เทะเลออยู่จ้า บ่เห็น นี่จ้า ดอกหนึ่ง โอ้ย สองดอก สองดอก เดี๋ยวเด้อจ้า จ้า ป๊าด ขาแม่จ้า นี่จ้า ขา เอา ปิดไว้ ปิดไว้ จ้า แม่นบ่ล่ะ โอ้ย ดอกที่สองจ้า เห็ดเพิ่งจะเกิดจ้า โอ้ โอ้ จ้า ดอกที่สอง เดี๋ยวสาวบ้านดุงค่อยสิตัดขาเด้อจ้า ดอกที่สามจ้า นี่จ้า ดอกที่สี่จ้ะ กำลังขึ้นจ้ะ ป๊าด กำลังงามจ้ะ อ่ะ ปิดไว้ ปิดไว้ เดี๋ยวสาวบ้านดุงค่อยสิตัดขาเนาะจ้ะ จ้า คืออยู่ลึกแท้เนาะ นี่จ้า เก็บไว้ ปิดไว้จ้ะ ย่างกายไปได้จั่งใดดอกนี่ ป๊าด อ่อนซ้อนเด้อจ้ะ โอ้ย ยังงามๆ อยู่ โอ้ย มีเจ้าของนำจ้ะ ป๊าด งามคักงามพองจ้ะ ป๊าด ดอกนี้แม่จ้ะ เอาได้บ่น้อ อ่อนซ้อนเด้ โอ้ย เริ่มสิเฒ่าแล้วจ้ะ โอ้ย มีทากนำ โอ้ย บ่เอาดอกจ้ะ บ่เอา บ่เอา ดอกใหญ่โพด งามจ้า ขาสั้น ดอกนี่แม่จ้ะ โอ้ โอ้ โอ้ย ดอกใหญ่คัก ได้แต่หัวมันจ้ะ เอา เอา เอาจ้ะ หักออกคือเก่า เห็นหลายดอกอยู่จ้ะ นี่เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ นี่จ้ะ เอาคือเก่าจ้ะ เห็ดอันนี้ยังแซ่บจ้ะ กบดินไว้ กบดินไว้จ้ะ ได้สองดอก เห็ดเผิ้งแม่มดจ้ะ โอ้ย เห็ดเผิ้งจ้ะ เห็ดเผิ้ง อันนี้เห็ดเผิ้งกำลังสิออกจ้ะ นั่นจ้ะ ดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้ง อุ้ย ดอกงามคักจ้ะ นี่จ้ะ พุ้นจ้ะ ดอกหนึ่งเฒ่าแล้ว จนเฒ่าทิ้งหมดจ้ะ จ้ะ เสียดายจ้ะ เฒ่า เบิ่งดู เบิ่งดูจ้า เห็ดเผิ้งหวาน ฝนบ่ตกใส่แห้งหมดจ้ะ นี่หนึ่งดอก เดี๋ยวเด้อจ้ะ พุ้นดอก ดอกหนึ่งจ้ะ แล้วอยู่ใต้ไม้อีกจ้ะ ดอกหนึ่ง สาวบ้านดุงขอเก็บเด้อจ้า จ้ะ เอา เบิ่งดอก เบิ่งดอกนี้ก่อนว่ามันเป็นจั่งใด เอาได้บ่ เออ ฝนบ่ตกจ้ะ เหลืองหมดแล้ว ขาก็นิ่มละจ้ะ บ่เอามันจ้ะ มาพ้อเห็ดมันปูเหลืองอีกกลุ่มหนึ่งจ้ะ เอาใส่ถุงมือก่อนจ้ะ ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาจ้ะ ขอโทษขออภัยหลายๆ จ้ะ เว้ย นี่จ้ะ ดอกงามงามจ้ะ นี่จ้ะ เหลืองอร่ามเลยจ้ะ เก็บอีกดอกหนึ่ง สาวบ้านดุงพามาเลาะป่าจ้ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวสาวบ้านดุงสิตัดขาทีหลังเด้อจ้า เห็ดบักนาวกำลังออกจ้า นี่เห็ดบักนาวจ้ะ ดอกงามจ้า เห็ดบักนาว แต่ว่าสาวบ้านดุงบ่เก็บดอกจ้า เห็ดดินกำลังออกหลายจ้ะ สาวบ้านดุงก็บ่เคยกินจ้ะ อันนี้เห็ดไข่แม่มดเด้อจ้ะ ที่เวลามันใหญ่แล้วเหม็นเป็นตาหน่ายจ้ะ อันนี้เห็ดเผิ้งขาลายจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวสาวบ้านดุง โอ๊ย หักซ้ำจ้ะ เห็ดเผิ้งขาลาย นี่จ้ะ โอ้ย สาวบ้านดุงบ่ได้ใส่ถุงมือเด้อจ้ะ ลืมเอาถุงมือมา มันอยู่ไกลบ้านจ้ะ จ้ะ จ้า เห็ดบักนาวกำลังขึ้นจ้ะ อยู่ในป่าจ้ะ มันหมานจ้า นี่จ้า เห็ดผึ้ง นี่จ้า กำลังเกิด ตะมุตะมิ ใช่ละ นี่จ้า ดอกหนึ่ง นี่ แต่ว่าสาวบ้านดุงบ่เก็บดอกจ้า อันนี้ก็ดอกหนึ่งจ้า อันนี้ก็ดอกหนึ่ง บ่แตะมันดอกจ้า นี่จ้า ดอกหนึ่ง แล้วก็พุ้นจ้า กำลังออกจ้า